เดินออกมา อ๋อสบายนี่วันนี้ก็เป็นวันพุธ ตรงกับ วัน ขึ้นสี่ค่ำ เดือนแปดพศสองพันห้าร้อย หกสิบหกวันนี้ก็มีโอกาสได้มาถ่าย ทำวิดีโอ ในการ ชมน้ำโขงกำลังขึ้น ตอนนี้น้ำโขงกำลังขึ้นนะตอนนี้ แต่ก็ยังเหลือ เดี๋ยวห้าสิบเมตรกว่าจะถึง ฝั่ง มากก็ไม่ถึงฝั่งหรอก นี่คือด้านทิศใต้ ก็จะมี การเลี้ยงปลาซีพีหรือปลานิล ทุกวันนี้ก็โลหกสิบ หกสิบห้าหรือเจ็ดสิบแล้วทุกวันนี้ ตัว ตัวหนึ่งสองตัวก็ได้ ตัวหนึ่งก็โลแล้วบางตัววะ ถ่ายทำตัวนี้ก็ ด้านทิศตะวันออกก็จะเป็นเกาะกลางดอนประแดก ก็เดินชม เดินชมบรรยากาศรอบๆหน้าวัด ศิลามงคล ถ้าจะเดินตั้งแต่เขตบ้าน ตักศิลาก็ได้นะ เดินไปเลยว่าตัวเองเดินไปเลยเดินถึง ตอนนี้น้ำกำลัง ขึ้นเพราะว่ามีผักตบสวา ตอนนี้คือด้านทิศเหนือนะของ ที่เราเลยเห็นในโค้งๆนั้นก็เป็น หัว หัวเกาะดอนประแดก โค้งๆที่เดี๋ยวจะซูมให้ดูไกลๆ ประมาณ สองกิโลกว่าๆการ โอ้ตอนนั้นเอาปลาขึ้นแล้วโอ้สุดยอดเลยเดี๋ยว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 ถ่ายวิดีโอก่อนเอาเอา ไม่ติดแล้วไม่ติดแล้วเพราะว่าเราอยู่ไกล ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นด้วยการ ใช้ไดปั่นขึ้นมาไม่ได้ แบกหามเหมือนสมัยก่อนเนาะกว่าจะขึ้นมาได้ มีการ สั่งน้ำหนักเลยขึ้นมาก็สั่งน้ำหนักเทใส่ ถังรถบนออกซิเจน ตอนนี้กำลัง อ้าวไม่เห็นเลย พอขึ้นรถแล้วโอ้โห อ๋อมันเป็นถุงอยู่แล้ว เป็นถุง ถ้าเอามาเป็นกระเข้มันเลยมันจะตายมันจะยังมันจะเต้นออก ก็เทลงแล้วก็ ปล่อย ตะกร้าลง นี่ก็เป็นการ เลี้ยงปลาในกระสังตอนนี้ก็มีเรือ จาก ฝั่งดอนประแดกข้าม มา ข้ามมาหรือไม่ข้ามยังไม่รู้ หรือจะไปทางอื่น น่าจะ ไปที่อื่น เราถ้าดูกัน เอาปลาจากกระสังขึ้นอีกรอบหนึ่ง ทางด้านทิศใต้ก็จะเป็น ไปบ้านหลักศิลา เหนือหลักศิลาใต้บุงฮีภาคกลาง ท่า ภาคกลางใต้ ใส่บ้าน หัวบึง หนองหอยท่า หัวบึง เข้าสู่ท่าพนมถ้าเราไปตาม ลำน้ำโขง ซูมเข้าไปน้ำโขงก็น่ากลัว เหมือนกันนะ นี่เรากำลัง ชม น้ำโขงทั้งฝั่งนั้นกำลัง ไหลมอง ไหลดาง ที่ริมโขง น้ำขึ้นปลาน่าจะขึ้นเหมือนกัน เพราะว่าเห็นผักตบสวา บรรยากาศยามเย็นอากาศดีดี สูดเอาบรรยากาศเอาเข้ามาจริงๆด้วยตอนนั้นกำลังเข้าฝั่งมา เข้ามาแล้วที่ท่าเรือท่าเทียบเรือบ้าน หลักศิลา เป็นเรือนิดๆอ๋อตอนนี้เรา เป็นการ แล้วก็อ๋อ ไม่ ไม่ เดี๋ยวเราซูมอย่างนี้เรา ทำไมไม่ให้เราโอ้ซูมแล้วตอนนี้เรือเข้าถึงฝั่งแล้ว จุยเตินจุยลงแล้วโอ้โห ปลาตัวใหญ่ <laughs> ปลาตัวใหญ่ลงน้ำแล้ว สายสลิงอยู่นี่สายสลิงอยู่ที่เสา เวลาน้ำขึ้นน้ำลง ก็จะได้ขึ้นลงตามน้ำ อ้าวคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ แล้วก็มาถ่าย ตะวันกำลังตก แต่เราไม่เห็นตะวันตกหรอกเพราะว่ามันมีต้นไม้อะไรบังเยอะแยะ แล้วก็มาถ่ายแต่น้ำกับ ฝั่ง แล้วก็เป็น พระตกสวากำลัง ลอยมา อ้าว